จ็ดสองงวดต้องหัน
อืม
เพิ่นก็มาเว้าสู่แม่ครูฟังฝันเห็นงูเห็นหยังเข้าไปบ้านเพิ่นแล้วก็ย้ำเลขกันห้าเจ็ดสองให้ไปซื้อนะ
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นก็มาฝันว่า
อ๋อ
อันฝันเห็นแม่ครูละสามเทื่อ
จ้ะ
แล้วก็ปู่น่ะไปย้ำเลขให้เพิ่นนั่นล่ะให้ซื้อสี่แปดหกกับแปดสี่นั่นล่ะ
อื
ว่าเพิ่นก็ทักมา
ม
มันบ่ถิ่มเลขตัวเก่า
บอก อ่าเพราะนั้นโอ้ยหนูละมักอยู่ว่าซั่นก็เลยว่าอั่นซื้อไว้จ้าดอกกันเพราะเราฝันจั่งซี้เนาะลางคนมันก็ดวงเพิ่นเนาะ
จ้ะ
อืม
อืมก็คือ
ฝันว่าอั่นถูกหลายคักหลายแหน่เสี่ยเอกเจ้าโอ้ยถูกฮ้องว่าซั่นว่าซั่นเพิ่นว่า
<chuckles>
เพราะว่าอั่นว่าถูกแล้วสิซื้ออั่นรถถวายอั่นปู่สิให้แม่ครูคันหนึ่งนะจ้ะ
จ้ะ
คันถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
<laughs>
อ๋อคันเสียเอกตึกเลขรางวัลที่หนึ่งสิซื้อรถถวาย
แม่นจ้ะ
ครับ มีอย่างเดียวคือรางวัลที่หนึ่งอะคุณเจ
อ๋อ อ๋อ
สิได้
จังสิได้เนาะ
<laughs> แม่นอยู่อะ
<laughs> พอดีได้เนาะเงินสดเนาะ
แม่นครับ
สิได้เงินสดเลยเนาะ
ลอตเตอรี่เราต้องรางวัลที่หนึ่ง <laughs>
จ้ะ
มีโตมากๆบ่ครับนี่ตัวได้มากเป็นพิเศษมีพ่อสิบอก เอฟ ซี ได้บ่
ของผมพิเศษก็คือเก้าสาม
เก้าสามเนาะ
ครับ ตัวเดียวเน้น
ตัวพิ
ๆ <chuckles>
อ๋อเนาะเก้าสาม
ครับ ก็เป็น
ทะเบียนเอ่อทะเบียนรถปูมันบ่นี่เก้าสามเนี่ย
ครับทะเบียนรถปู่ตัวกลับ
แม่น
อ๋อตัวกลับนะครับเนาะ
ครับผม มักตัวนี้หลายกว่าหมู่ <chuckles>
ตัวกลับนะครับทะเบียนรถปู่นะครับเก้าสามนะครับเนาะ
ครับ มักบ่ค่อยคือบ้านคือเมือง <laughs>
อืม
แต่ว่าเลขกัน
ของของปู่ก็แปดสี่ล่ะของปู่
แต่ว่าเลขกันแม่สมพรถามปู่นี่แปดหกกลับหัวบ่ปู่ว่ากลับหัว เอาหัว เอาหัวซักลงเอาหัวอั่นอิหยังก็หักคอลงแล้วว่า
หักคอลง
กลับไปกลับมา
อ๋อ
ตัวไหนน่ะ
แต่ว่าแล้วว่าก็เป็น
แปด
แปดหก
แปดหก
ก็เป็นอันแปดหกเก้าจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ
แปดหกเก้าป่ะ
แม่นอาจปู่ว่าอาจสิเป็นรางวัล
อ๋อ
หกเก้าแล้วก็แปดสี่เก้าสาม
บ่เลขหน้าสามตัวหรือก็เลขท้ายสามตัวปู่ว่าจะมีรางวัลปู่ว่า
อ๋อ
อืม
อ๋อจะมีรางวัล
อาจจะเป็นเลขหน้าสามตัวหรือเลขท้ายสามตัวแล้วว่า
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็หาซื้อไว้จ้ะอันอันหกแปดเก้าเก้าแปดหกนี่ล่ะเราก็หาเบิ่งไว้
อ๋อ อ๋อ
ครับ
มันตรงกับเลขไอ้
เพราะว่า
หอปู่ปลอมเลย
แม่นบ่แน่อาจสิเป็นเลขหน้าสามตัวก็ได้ หรือว่าเลขท้ายสามตัวก็ได้เนาะ
จ้ะ
จ้ะท้ายสามตัวก็มีสองรางวัลบ่แน่อาจสิเป็นสามสามเก้าอีกอันหนึ่งก็ได้ <laughs>
<laughs> ซื้อกลับไปกลับมาแล้ว
บอกใส่เจ้าของไง
อ๋อ
เก้าสามสามเก้าซื้อไปซื้อมา
แล้วเพิ่นบอกว่านอนก้นจะสามมื้อสาม
อ๋อเก้าสามสามเก้าเนี่ยว่าสิครับ
ครับซื้อกลับ
คืนเพิ่นว่า
กลับเอาเด้อ
ไปกลับมา
แม่นนอนกวน
บัดนี้
ไปกลับเอาแล้วบ่บอก <laughs>
สามมื้อสามคืนเนาะลางคนเนาะสามมื้อสามคืนนี่สิตีว่าจั่งใดกวนสามมื้อสามคืนนี่เนาะ
อืม
ก็สิบ่สามสามเก้าบ่โกนก็สิบ่เก้าบ่
<laughs>
โอนก็สิบ่เก้าว่าติ
สามสามเก้าแล้วตีตี
อันนี้เป็นผู้ซื้อตัวกลับ
ตีใส่เอา
ผมเป็นผู้ซื้อตัวนะ
ผู้นี้มักสามเก้าฝันว่าอั่น
<laughs>
เพื่อนไปปล่อยเลขอยู่ดอนปู่ตาลแม่แม่ครูเราไปปล่อยเลขอยู่หั่น
ครับ
แล้วเราฮ้องว่า
ครับเลขรถ
สามเก้าเก้าสามอะนะ
อ๋ออยู่ดอนปู่ตานี่คือ
จ้าตั้งแต่งวดชนงวดแต่ละหนูฝันนั่นน่ะ
อ๋อคือ
ไอ้สามเก้าเก้าสามนี่
คือปู่ปู่เพิ่นมันบ่มามาบอกนี่ที่
แม่คือจังแม่เราอั่นนี่ล่ะ เขาส่งนี่ล่ะจ้ะแล้วก็ปล่อยเลขคนน่ะหลายหลายเต็มเดินอยู่น้ำน้ำต้นไม้น้ำหยังก็มี
อืม อืม
ยืนท่าฟังเลข
อืม
เพิ่นเลยปล่อยตัวนี้ล่ะสามเก้าเก้าสามมันกลับให้พร้อม
ครับ ครับผม
อืมสามเก้าเก้าสามกลับให้พร้อมเนาะ
จ้ะ จ้ะในความฝัน
อืม
อ้าวเพิ่นคือกลับให้ดีแท้น่ะ
<chuckles>
อืม
ก็เลยซื้อตั้งแต่ต่องวดมาแล้วจ้ะ
ครับ
เทิงตรงเลขรถปู่เนาะ
เต็งตรงตรงเลขปู่พอดีรถปู่พอดีนะครับเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
อืม
สามสามเก้า เนาะ
สามสามเก้ามันบ่
ครับเลขรถ
จ้ะ เราก็บ่ต้องซื้อหลายซื้ออั่นแต่เพิ่นบอกเนาะจ้ะเนาะตีไปหลายมันก็ได้หลายตัว
มันดวงไผดวงมันพร้อมเลข
จ้ะ
บางคนเพิ่นก็ซื้อแบบโตที่มั่นใจอีหลี
อืมแต่ว่าอันเลขแปดหกเก้านี่ก็คือมันตรงกับไอ้ไอ้หอปูเนาะ
ครับ
จ้า
หอก็คืออันนี้ตรงตรงกับหอเลขหอปูเลขไอ้รถปูเลขนั่นนี่แม่นบ่ครับ
จ้า
ครับ
จ้าวนเวียนอยู่นี่ล่ะ
เลขหอคือเริ่นเพื่อวังหกนี่ <laughs>
คือเลขแปดสี่ก็คืออั่นเลขต้นเงินศูนย์แปดสี่
อ๋อ
ตรงกับบ้านเลขที่แม่สมพรนั่นห้าแปดสี่
อ๋อบ้านเลขที่แม่สมพรนี่ห้าแปดสี่
แม่นจ้า
ห้าแปดสี่นะครับอันนี้บ้านเลขที่
แม่สมพร
แม่สมพรนะครับ
บางคนเอ้า อันในคลิปหนึ่งคือว่าแปดแปดสี่อันอันนี้เพิ่นบ่ฮู้เนาะเอกเพิ่นบ่ฮู้
<chuckles>
เพิ่นได้ยินแต่แปดสี่เพิ่นก็เลยอั่น
คนเลย คนเลยทักมาถาม โอ้ บ่รู้เนาะ คนถามแล้วก็เลยบอก
ลางคนก็ไปพิมพ์ว่า
อ๋อ
<laughs>
ห้าแปดสี่ทับแปดบ่มีทับเด้อจ้ะห้าแปดสี่ซื่อๆเลขสามตัว
อ๋อห้าแปดสี่ซื่อๆนะครับ
ห้าแปดสี่
จ้า บ้านเลขที่เพิ่นห้าแปดสี่ซื่อๆแล้ววันนี้ต้นเงินก็ได้อั่นยอดสองหมื่นสามพันแปดสิบสี่บาทเนาะ
อ๋อสองสองหมื่นสามพันแปดสิบสี่บาท
จ้าก็เป็นศูนย์แปดสี่นั่นล่ะ
ครับเป็นศูนย์แปดสี่นะครับเนาะ
จ้า ก็เลยบัดนี้แม่สมพรเลยถามปู่ว่าอันแปดสี่นี่แปดสี่นี่สิอยู่คือจังอันสิบสี่กับสิบเจ็ดบ่ซั่นก็อยู่คือกันนั่นล่ะอย่าเว้าดูหลายแล้วว่า
อ๋อ ครับ
อันอยู่คือกันมันก็สิเป็นเลขล่างเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าสิบสี่กับสิบเจ็ดงวดน่ะมันออกล่างเนาะคันว่าแปดสี่อยู่แบบสิบสี่กับสิบเจ็ดก็สิเป็นล่างนั่นล่ะเพิ่นก็สิเน้นล่างนั่นล่ะแม่สมพรจ้ะ
อ๋อ อืม ก็คือว่าให้ เลขบ้านแม่สมพรนี่ให้ให้เน้นล่างมาเถอะนะครับเนาะ
จ้า อันแปดสี่น่ะ แต่ว่าอันเสียงโกนนั่นน่ะเสียงโกนนี่เพิ่นให้ รุ่นรางวัลเพิ่นว่ามีรางวัลเพิ่นระวางสิเนาะของปู่ระว่ามีรางวัลระวาง
อ๋อเสียง อ๋ออันเสียงโกนเสียเอกนี่คือ
เสีย เสียงโกนผัวแม่สมพรไหมจ้ะ
อ๋อเสียงโกนพอแม่สมควร
แปดหก
บุญทึ่ง
สมสมพร
บ่จ้าบุญทึ่งบุญอิหยังก็
บุญทึ่ง
จ้า
บุญทึ่งบุญ
อ๋อ
บุญทึ่งบุญทึ่งปู่ว่า
ทึ่ง
อ๋อ
บุญทึ่ง
คุณทึ่ง
อาจสิมีรางวัลนะระว่า
อ๋อ
อันละแปดหกเนาะแปดหก
อันเพิ่น แปดหก
จ้าแปดหก
อ๋อ กวนเสียงกวนนี่คือแปดแปดหกนะครับเนาะ
จ้า
อืมเสียงกวนนี่แปดหก
แต่ว่าเสียงกลมากันเสียเอกนี่ แปดสี่เนาะ
อืมเสียงกวนเสียเอกนี่แปดสี่
จ้า
อันพ่อ
บ่เสียไปฟังเด้อแล้วว่า
พ่อใหญ่คุณทึ่งนี่แปดหก
จ้า
แม่น
ก็ตัวเดียวกันตั้งแต่กลับไปมาเนาะ
อืม ตัวเดียวกันนะครับเนาะกลับไปกลับมา
กับเลขรถมหาเฮงก็เดียวกันเพิ่นท่วงตรงกันเด้
อืม อืม
รถมหาเฮงกับแปดหกสี่หนึ่งเนาะ
อืม
อืม
กับแปดหกสี่ก็วนอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
ของแม่สมพรก็ห้าแปดสี่บัดนี้แม่สมพรเลยว่า
อืม
ปู่เอาอันของอันมหาเฮงอันตัวหนึงมาใส่ของเราได้บ่เราก็เลยเอาหกแปดสี่
อืม
อ๋อหกแปดสี่
จ้าแม่สมพรเราจับไปใส่นะหกแปดสี่
อืม
อืม
จ้า
ก็คือมันมันตัวเดียวกันเนาะ
มันแม่นเลขมันบ่ได้หลายตัวดอก เพียงแต่อัน มันมาผู้นี้ฝันจั่งซี้แล้วผู้นี้ได้ตัวนี้แล้วเลข แต่ว่าเลขมันเป็นเลขตัวเดียวกันแค่จับใส่กันซื่อ
ก็ได้จับไปใส่กันเนาะนี่เนาะมีแปด
อ๋อก็
ๆจ้า
คือ
เก้า
แค่จับใส่กันซื่อๆนะครับเท่ากับ
แม่นจ้า
เท่ากับเรียกเอา
แล้วก็มาตรงหอปู่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะหอ
นะครับ
ค่ะ
ปู่แปดเก้าแปดแปดเนาะจ้ะเนาะ
อ๋อหอ
เพิ่นก็กลับหัวขึ้นหัวลง
อ๋อให้กลับหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะ
จ้าก็แปดหกนั่นล่ะแปดหกแปดเก้านั่นล่ะจ้า
อืม นี่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับของ เสียวันนะครับโอ้ยเจวัน
<laughs>
ห้าแปด
เราสัมภาษณ์
เออ
สี่
ดูหลายลืมบ่
เอาปนกันนะเอาปนกันนะ
ห้า
<laughs>
แปดสี่นะครับ สี่
เขียนว่ายังไงดีวะ
สี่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  แปดสี่
รวมมิตร
เฮาก็เอาอัน
เก้าสาม แปด
มันหลายตัวเนาะ
มันหลายตัวเฮาก็
สี่นะครับ
มันหลายตัวเฮาก็บ่ต้องเขียนมันก็ได้เพราะว่า
เก้าสาม
อืม
มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วอัน
อืม
อืม
แปดสี่แปดหกเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
อืมมันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับเนาะ
จ้า
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันแหม
อืม
จ้า
มันเพียงแค่กลับหัวขึ้นหัวลงปิ่นพร้อมซื่อๆ
อืม
ลางคนก็จับใส่เอาลางคนมันตีมันก็จับใส่เอาเนาะจ้าเนาะ
แปดกับสาม ก็ได้ อืม
เพิ่นฟังอันคำเว้าปู่เพิ่นก็มาจับใส่เอา
อืม
รวมมิตรเลขเด็ด
อืม
ลางคนก็ซื้อแปดสี่ซื้อ
นี่นะครับก็เป็น แนวทางนะครับตัวเลขนะครับ
แต่เฮาก็บ่รู้หรอกว่ามันสิเป็นบนหรือเป็นล่างแม่นบ่ล่ะจ้า
อืม
เฮาก็บอกบ่ได้
นี่ก็คือแนวทางของคุณวันนะคะ
นี่นะครับ
จ้า แต่ว่าอันฝัน ท่านได้ฝันจ้า
ครับ
ค่ะ
อัน
ฝันแต่แต่เลขหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ฝันอีก
อ๋อ
ฝันแต่ว่ามีหนึ่งว่าซั่นปู่ว่ามีหนึ่งจักหนึ่งหยังล่ะ
อ๋อปู่บอกนี่มีมีหนึ่งมันบ่ครับแต่ว่าบ่ทันได้รู้จักว่าเป็นหนึ่งหยังแม่นบ่ครับ
จ้า มีหนึ่งอยู่นั่นแล้วว่าแต่ว่าหนึ่งหยังล่ะปู่เลยบ่ เลยบ่ได้ยินเลยบัดนี้
ครับ
ต้องถาเบิ่งวันที่สามสิบเอ็ดเบิ่งก่อนจ้า คืนวันที่สามสิบเอ็ดตอนสิฝันบ่
ครับ
หานฝันก็สิโทรไปบอกดอกจ้า
อ๋อนะครับ
จ้า
บอก
อันนี้ก็คือก็คือจะท่าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ
จ้าคืนของที่สามสิบเอ็ดก็คือเช้าของวันที่หนึ่งล่ะจ้า
ครับ อื
จ้า
ม
จ้า ว่าปู่เราสิไปย้ำบ่นะ ปู่ว่าได้อยู่เด้อซั่นนับเงินจนวินแล้วว่า
ค่ะ
ตัวใดบ่ถือก็ตัดออกแล้ว
อืม ตัวใดบ่ถูกก็ตัดออกนะครับเนาะ
แม่นตัวใดถือก็เอาหลายๆสิได้เฮ็ดต้นเงินผู้ใหญ่ๆมาให้เพิ่นตัวนี้
อืม ก็คือก็คือให้ตัดเอานะครับเนาะ
จ้าปู่เราว่าให้ตัดเอา
อ๋อปู่เลาอยากได้อั่นต้นเงินปุ่มใหญ่ๆแม่นบ่ครับ
จ้า
อันนี้บ่ฮู้เด้แต่ว่าพวกพวกหนูเว้ากันซื่อๆแหมว่าสิเฮ็ดเป็นปุ่มแหม
ว่า
อ๋อ
แล้ว
ถูก ถูกเลขจะทำพุ่ม
งวดว่างหันงวดว่างหันบัดนี้
งวดเมื่อกี้ว่าสิเฮ็ดเป็นปุ่ม
อืม
ว่าสิ
อ๋อ
ขึ้นจั่งซี้
เฮ็ดเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบว่าพานเงินมาให้เพิ่นน่ะนะจ้ะแต่มันเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ทัน
อืม ค่ะ
มันจ่อมือมัน
อืม
บัดนี้
เฮ็ดบ่ทันมันหา
ก็เลยไปซื้อแบบ
อ๋อ
อุปกรณ์บ่ทัน
ต้นเงินน่ะนะมาเสียบให้เพิ่นโลดบัดนี้แต่ว่าปู่เลารู้ได้จั่งใดว่าสิเฮ็ดให้เลาจั่งซี้นะ
จ้ะ อืม
อ๋อ
เลาก็เลยงวดว่างหั้นขออั่นเสี่ยเอไว้แล้วเนาะงวดนี้บัดนี้ขอหนูไว้บัดนี้
ขอเป็นปุ่ม
ค่ะ
อืมบัดทีนี้ขอเจวันนะครับเนาะ
จ้าขอไว้ปู่เลาขอไว้แล้วนะให้
ขอปุ่ม
ให้
ให้
ใหญ่ๆ
เฮ็ดพุ่มใหญ่ๆมาให้พ่อเด้อว่าซั้น
เอาเอาเอาปุ่มใหญ่ๆอ๋อ
ค่ะ
ได้แล้วล่ะได้บ่ล่ะได้แล้วได้แล้วว่าซั้นอันตัวใดล่ะแม่นตัวที่ลูกว่าบ่
อืม
อือฮึ
แม่นแม่นอย่าปากว่าซั้น
อืม
อืม
แต่ว่าเลาบอกให้ไปกลับหัวนำ
อ๋อให้ครับ
อันที่ว่าอย่าปากนี่คืออั่น ตัวสามเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
สามเก้าแล้วเลาบอกให้กลับหัวนำก็คือสามหก
ค่ะ
ตอนเลาบอกตั้งแต่อั่นแรกแรกอะจ้ะที่
อืม
ค่ะ
ว่ามื้อนั้นน่ะปู่อันที่ลูกฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ล่ะ ก็คืออยู่เลาว่า แต่ว่ามื้อแรกน่ะอั่นสามศูนย์เลาว่าตั๋วเลาว่า
อื ม
อือฮึ
บัดนี้อั่นคืนที่สองมาอั่น เลาเลยว่า คืออยู่อันคืออยู่ก็สามเก้าเก้าสามนี่ล่ะ
อืม
อืม
ก็เลยซื้อไว้พอซื้อไว้แล้วเลยมาถามเลาว่าเลาก็เลยว่าสิได้ได้แล้วเด้อล่ะเลาว่า
อืม
ได้ต้นเงินแล้วเด้อล่ะพุ่มใหญ่ใหญ่มาให้พ่อเด้อว่าซั้น
ค่ะ
อัน แม่นอยู่แม่นบ่ปู่ซั้นดอก
อืม
เลาก็เลยไปกลับหัวระวังหกเลาว่า
อืม
อ๋อระวังหกนำแน่ว่าติปู่บอก
ก็เลยไป จ้าระวังหกนำแหน่ก็เลยเอ้า ระวังหกอะสามหกนี่แหล้วอันว่าผู้เฒ่าก็เก้าเนาะก็ซื้อสามเก้าแล้วตรงเลขรถพอดี
อืม
มักเด้อผู้เฒ่าอะ <laughs> เสื้อเฒ่าคักเฒ่าแหน่ปู่ว่าแต่ว่าเสื้อบ่โกน
อืม อ่า
เสื้อบ่โกนเดะเลาว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อสิเบิ่งให้ว่าสิให้เอาตัวใดว่าซั้น
อืม
อ๋อนะครับ
แต่หั้นเอาหม้องจอดรถพ่อเอาหม้องจอดรถพ่อก็ได้อยู่เดะว่าซั้นถูกอยู่ว่าซั้นเลาว่าเอาหม้องจอดรถน่ะสิบห้าบาทถูกอยู่เลาว่า
อืม
เออ
เก็บซุคนผู้ละสิบห้าบาท
อืม เจ็บทุกคนบ่ติครับ
อืม
จ้าเก็บซุคนผู้ละสิบห้าบาทคันผู้ใดบ่ผู้ใดมาแล้วบ่ให้ก็บ่ได้เลาว่า
อืม
คือจั่งเราซื้อเลขล่ะซื้อเลขเราก็ต้องจ่ายก่อนเราก็สิได้เงินเขาเนาะจ้า
อืม อืม
ปู่เลาก็สิความหมายเลาก็สิว่าจั่งซี้ล่ะให้ไปเอาสิบห้าคันผู้ใดบ่เอาก็บ่ได้อะผู้ใดบ่มาจอดก็บ่ได้อะ
อืม
ต้องเสียเงินให้พ่อก่อนค่อยสิได้เงินพ่อเลาว่า
อืม อื
อืม
ม
เลาก็เลยบอกนั่นล่ะเลาสิเฮ็ดหม้องจอดรถคนสิมาหาพ่อหลายอยู่เลาว่าเลาเลยสิเฮ็ดหม้องจอดรถเพิ่ม
อืม ครับ
จ้ะ
บัดนี้สิมีค่าจอดรถพร้อม
อ่า
อืม
คนละสิบห้าบาทคันละสิบห้าบาท
อืม
ล้อหนึ่งบ่เก็บเก็บสองล้อขึ้นไป
อื
<chuckles>
มครับ
สองล้อขึ้นไปค่อยเก็บสองล้อขึ้น
นี่นะครับ อ๋อต้องมี
อืม
<laughs>
การมีสองล้อขึ้นไปในสิเก็บแม่นบ่ครับ
จ้าคันสองล้อขึ้น
แม่นล้อเดียวบ่เก็บ
สองล้อขึ้นค่อยเก็บล้อเดียวบ่เก็บ
อ๋อ ล้อเดียวบ่เก็บ
จ้า
อ๋อนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับของเจวันนะครับที่ให้นะครับในงวดนี้นะครับเนาะ
อ่า
ครับตั้งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะครับขอขอบคุณนะครับเจวันนะครับที่มาให้แนวทาง
จ้า จ้าสวัสดี
ขอบคุณค่
นะครับเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ